อยู่แม่น้ำคงคานี่ไม่เคยดับนะแม้จะเกิดพายุแม้จะเกิดอะไรมาก็ไม่เคยดับนะไฟแม่น้ำคงคา ไฟอยู่แม่น้ำคงคา ที่นั้นแล้วแม่น้ำคงคานั้น แต่ก่อนยังใสอยู่ ก็เลยพากันไปอาบ หญิงนั้นหญิงทั้งหลายนี่500กว่าเป็นพันพันคนนู่นแหละ แก้เสื้อแก้ผ้าไปอาบน้ำอาบรวมกันนะแก้ เสื้อแก้ผ้านี่ไปอาบรวมกันเสื้อผ้านี่ไม่ได้ใส่นะ พอไปอาบรวมกันแล้ว พอไปอาบรวมกันน่ะ พราหมณ์นั่นยืนอยู่พราหมณ์นี่ ยืนอยู่บน เพดาน ยืนอยู่บนเพดานบนบ้านคนมองลงมาคนมันหลายคนแต่ตระกูลนางเศรษฐีนี่โอ้ตระกูลนางวิสาขานี่เป็นตระกูลที่ไม่ออกไป ข้างนอกไม่ออกไปสู่ตระกูลอื่น เป็นตระกูลที่ไม่ออกไปสู่ตระกูลอื่นตระกูลนี้นี่เขาจะรักษา ตระกูลตัวเองไม่ให้ตระกูลเสื่อมเสียนะตระกูลเขาไม่เคยออกไปตระกูลอื่นเลย เพราะว่า เขาเห็นตระกูล เขานี่ สำคัญกว่านะเพราะว่าวงศาคณาญาติเขาวงศาคณาญาติของนางวิสาขาก็เยอะอยู่ดิ ไปออกไป แล้วพราหมณ์เลยไปเจอนะวันนั้นนะนางวิสาขาออกไปนางวิสาขานี่บรรลุธรรม7 ขวบเลยนะ ท่านนี่นางวิสาขานี่เพิ่นมีอิทธิฤทธิ์นะเพิ่น ไม่ใช่มีอิทธิฤทธิ์นะ มีความวิเศษนะวิเศษโสอันว่าหญิงวิเศษนะวิเศษโสอันว่าความวิเศษ มีฝนตกนางออกไปแล้วฝนตก ต่างพวกหญิงน้อยหญิงใหญ่พวกชายหนุ่ม หญิงสาวพากันวิ่ง พากันวิ่งเข้าไปแล้วกันตะวาไปแล้วเพศาลายังสู่ศาลาวิ่งเข้าไปสู่ศาลาฝนมันตก เหลือแต่ตระกูลนางวิสาขากับ ลูกน้องนั่นนะกับลูกน้องกับคนใกล้ชิดสนิทกันน่ะ เหลือแต่เพิ่นนั่นย่างเอาไว้ โอ้วิสาขีดูก่อนวิสาขาว่าไง ฝนนี่ตกเหี้ยงขนาดฝนนี่ตกแรงมากทำไมท่านไม่วิ่งเข้าไปสู่ศาลาว่าไง นางนี่บอกว่า ดูก่อนท่านทั้งหลายว่าไง ว่าอย่างนี้ดูก่อนท่านทั้งหลาย ข่อยนี่เกิดมานี่พ่อแม่ข่อยนี่เพิ่นอยากให้เพิ่น ข่อยนี่เป็นลูก แม่ยิ่งเป็นลูกผู้หญิงคนเดียวในตระกูลพ่อแม่เอาฉันมาพ่อแม่ให้ฉันมาเพื่ออยากจะได้ค่าตอบแทนเพื่ออยากจะได้ค่าสินสอดจากฉันเลย นางวิสาขาว่า เพื่ออยากจะได้ค่าสินสอดจากฉัน เพื่ออยากจะได้ค่าสินสอดจากฉันนะว่าซั่นพ่อแม่นี่เลี้ยงเพิ่นมาเพิ่นว่าเพื่ออยากได้ค่าสินสอดจากเพิ่น เพิ่นก็อยากตอบแทนคุณพ่อแม่ ฝนนั่นตกแรงมากเพิ่นว่าถ้าฉันวิ่งแล้วนี่ไปเหยียบมุมแห่งชายผ้าถ้าฉันล้มมาแล้วนี่ จากเขาจะให้ ค่าสินสอด1,000ก็จะลดเหลือเป็น500เพราะมันจะลดเป็นครึ่งเพราะว่า ฉันเกิดแขน หักขาหักมาถ้าวิ่งแล้วนี่เกิดแขนขาหักมา ใครก็ใครสิรับผิดชอบนางวิสาขาเพิ่นว่าก็บ่มีคนรับผิดชอบเพิ่นก็เลยย่างเอาค่อยๆย่างค่อยๆย่างพ่อเขาศาลาแล้ว พราหมณ์ทั้งหลายนี่ก็เลยไปทูลไปกราบไปทูล ไปกล่าวแล้วพูดไปกล่าวแล้วกับ พ่อแม่ของบุญนวัฒนะกุมารโล ไปกล่าวแล้วว่าเจอแล้วหญิงผู้มีความงามทั้งห้านี่ อยู่เมืองสาวัตถี พอได้ยินพอได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พ่อแม่ของ บุญนวัฒนะ
สาธุสาธุครับ
ฟัง ก็เลย บุญนวัฒนะก็เลยให้แม่ไปขอพ่อไปขอแล้วนี่ เพิ่นอยู่นำกันนี่เพิ่นอยู่นำกันเพิ่นอยู่แบบมีความสุขอย่างความทุกข์เพิ่นก็บ่มี